กินกาแฟช่วงบ่ายกันเด้อ ฝนตกลิ้นฮอลิเตอร์โบรซาลีเตนออกโซ โออุสตา ว่าแต่เดิม อุสกา
Oska.
ฝ่าห้องอุสกา ฝนตกฝ่าห้องพากันแต่งตัวว่าสิพากันไปหากินกาแฟนอกบ้าน สุดท้ายก็บ่มุมบ่มุมได้เด็กเก็บแสดงเนี่ย สว่าง ถ้า พ่อใหญ่ต้มน้ำซ่าให้แม่ใหญ่หน่อย มันโดนหลายมันกินยาก อุสกา บุญล่ะเฮ็ดไว้แช่ตู้เย็นไว้เห็นไหมออกคลิปไปเป็นเดือนแล้วนะจ๊ะ แต่เราก็ยังได้กินอยู่ นี่เอามาจากช่องฟิตพ่อใหญ่เอามาช่องฟิตแล้วก็วางไว้สองสามนาทีแล้วก็อุ่นแค่ห้ามินิอะไร for one ห้ามินิเต
Ja, lite more.
บ่ถึงนาทีนะคะหรือว่าขี้ไล่ก็ประมาณหนึ่งนาทีก็ได้เอา อุ่นมัน
Eller fyrtio.
อืม
Var jävla kall.
สี่สิบวินาทีได้ มันก็สิได้กินร้อนๆกินอุ่นๆมันจังสิแซ่บนะคะบุญล่า เห็นว่าเหมือนตะกล่อง ไทยเห็น จะได้หายคิดถึงกัน คือต้นเอาค่ะ
Mm.
อากาศเย็นมัน สิบเจ็ดองศา
Inte bra.
อืม กินน้ำซ่าปานกินน้ำ บุญละ อุตส่าห์ส่วนกันสิไปหาขี่รถเล่น หากินกาแฟหานอาหาร ผลสุดท้ายแต่งตัวพากันอยู่บ้าน
Ja, jävlar.
เราจะออกไปก็ขายยาฝนมันเศร้าตก แล้วอาจจะออกไปร้านขายยาไปเอายาหมอสั่งยามา Good. Lite mer kaffe.
Mm. Ja, ja, good. Jävla much wind too.
อืมลมหลายพ่อใหญ่ว่าลมแห้ง Titta på sen hon. Titta på så uh, ja, ingenting.
Nej.
Bara som ni bor. Mörk. แนมเข้าไปในเมืองท้องฟ้าแจ่มใสบ่มีฝนแต่ว่าบริเวณแม่น้อยมุอยู่นี่ฟ้าครึ้มฝนตก ตาตาหน้าเขาสดชื่นขึ้นผมยาวแล้ว จะได้ตัดผมให้นางอยู่ Den är som här. Det är okej, jag kan dricka. เอาละซ้ำนี้สักก่อนนะคะ เอาให้ใครคิดฮอดคิดถึงนะคะด้วยรักใจใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ